สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สองหัวหน้าเผ่านะครับ
กับผมนายพุทธครับ
และผมนายชินครับ
และนี่ก็เป็น คลิปแรกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราก็มีมาม่าเกาหลี10 ซองนะครับแบบเผ็ด
ครับผม
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูขั้นตอนในการทำดีกว่าครับ
ครับผม
ไป นี่เป็นเกาหลี
ไหนไม่บอกแม่เลย ใกล้ๆ ใกล้หน่อยดิ วันนี้มากินมาม่า
แซ่บคือเกา
ติดกล่อง ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ กินไหม
เดี๋ยวไม่ให้กินแน่เดี๋ยว เรียบร้อย
ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยครับผม
มาชิมกันเลยครับ
ผมว่าที่เราซื้อมาเนี่ย มันยังไม่ค่อยเผ็ดนะครับ
ใช่
ว่าไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้เรากิน รสที่มันเผ็ดมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์บอกมาข้างล่างได้นะ
คลิปหน้าเราจัดให้อย่างแน่นอนครับแบบที่เผ็ดกว่านี้นะครับ
โอเค ซัดกันต่อเลยครับ
แต่ก็ได้นะ คล้ายๆความรู้สึกเหมือนคล้ายๆผัดขี้เมาบ้านเรา
<coughs>
แต่เส้นเขาเส้นมาม่าเขามันจะนุ่มกว่าของเรามากเลยนะครับ
ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มป่ะครับ อะไรครับเนี่ย
กินกับผักดูนะครับ
มันเผ็ดเผ็ดนะครับแต่ก็แบบเผ็ดถึงมันไม่ถึงขั้นที่ว่าต้องแบบ น้ำหูน้ำตาไหลอย่างเงี้ย กินได้สบายอ่ะ จังหวะนี้ขอกินก่อนนะครับ
ถ้าเผ็ดคนร้อยนี่กินไหวไหม
ต้องลองอ่ะผมไม่เคยกินเหมือนกัน
แตงกวา
จะว่าไม่เผ็ดมันก็
เริ่มเผ็ดแล้วไหมกินไป <laughs> กินไปกินมาก็เริ่มมีอาการบ้างนะครับ
กินไปกินมามันก็เผ็ดนะฮะ
เอากินผัก
นะครับ
กินง่ายอยู่ง่ายไหม
กินต่อครับ
เป็นไงรสชาติ
บอกเลยแซ่บคักคัก
เสพคัก
อีหยังวะ อีหยังวะ
อร่อยมากเลยครับ
กินหมดไหมครับเนี่ย ถ้าไม่หมดไม่ต้องกลัวครับ เรามี ผู้ช่วยอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งนะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ น่ากินมากเลยครับทุกคน ปิ๊ง
ตุ้ง ที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะ
ครับ
ว่าจะมีผู้ช่วยนะฮะที่มันจะมาช่วยกินนะครับก็คือไม่ใช่ใครเลยก็คือพี่สอง
ที่สองสตูดิโอของเรานะครับ
ช่อง ใช่ครับช่องสตูดิโอของเราเองครับ
ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามพี่สองเราด้วยนะครับผม
แล้ว กดเราก่อนไหม
กดไลค์นะ ไม่เป็นไรช่วยๆกัน
อร่อยครับ ครับก็ใครที่ตามมาจากช่อง2สตูดิโอนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่วย เป็นกำลังใจให้พวกเราช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ซัดต่อเลยครับ มันไม่เผ็ดจริงๆนะครับ ถึงขั้นแบบ มันกินได้ยาวๆเรื่อยๆ
ถ้าเป็นคนร้อยนั่นอ่ะแม่งโคตรเผ็ดเลย
เริ่มแน่นท้องแล้วเพราะว่า เส้นมันหนานะครับแล้วก็เส้นใหญ่ด้วยครับ
เส้นมาม่านะ
ก็เลยทำให้แบบมันอิ่มไวนิดนึงเนาะ
อิ่มไวกว่ามาม่าบ้านเราอ่ะ มาม่าบ้านเราเส้นมันเล็กนะครับกินง่ายกว่า
นี่ขนาด <coughs> เรากินไปแค่ครึ่งเดียวนะก็ เริ่มแน่นแล้วผม
อิ่ม
จะให้ตากล้องเรา
เอาคำใหญ่ๆไปเลยเดี๋ยวคำใหญ่ๆแน่นๆแน่นๆ
โอเค ก็คือพี่สองของเรานี่เองนะ
ก็เรามาให้พี่สอมเรา ชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
<coughs> โอ้ยช้อนอย่าคาบช้อนไปดิ
กินช้อนไปด้วย
<laughs> ไป
โทษครับ ก็มากินกันต่อเลยครับ
ถ้า
ถ้าเพื่อนๆเขาชอบ
เพื่อนๆอยากจะดูนะครับ อยากจะเห็นเราแบบน้ำหูน้ำตาไหลนะฮะก็คอมเมนต์ได้เลยครับ รับรองฮาแน่นอนครับ
มันไม่มีน้ำด้วยไง มันเลยเป็นดูดน้ำในร่างกายเราอะ
แต่ตอนนี้เริ่มอิ่ม แต่ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะครับ
ไม่
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วครับ
ครับตอนนี้เราสองคนก็กินกันไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มแน่นท้องกินกันไม่ไหวจริงๆครับก็ ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับและ ถ้าพวกเราสองคนพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็ รอติดตามด้วยว่าเราจะมากินอะไรให้ดูนะก็ น่าจะอยู่ที่เดิมเนาะครับครับ
น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคงั้นเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ